ภารกิจของมูลนิธิเนชั่นกับโครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้นะครับวันนี้เห็นว่าทางด้านของมูลนิธิเนชั่นลงพื้นที่ที่ตำบลคอหงส์ภารกิจล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณอิติปิโสภคนันท์ครับเชิญครับ
ทั้งสองท่านครับผมอิติปิโสภคนันท์มุมานยังคงประจำการอยู่ที่จังหวัดสงขลามากับมูลนิธิเนชั่นกับโครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยภาคใต้นะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นณขณะนี้เราลงกันมาเนี่ย 3-4 วันแล้วในส่วนของมูลนิธิตั้งแต่ช่วงประมาณวันแรก จะเห็นภาพเช่นเคยนะครับวันนี้ทางเนชั่นทีวีนำถุงยังชีพ500 ชุดมาแจกให้พี่น้องชาวคอหงส์ซึ่งตรงนี้อยู่ในซอยสุภาพอ่อนหวานคุณผู้ชมจะเห็นภาพพี่น้องประชาชนหลากหลายร้อยคน 500-600 คนเนี่ยมาต่อแถวรับของยังชีพเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับพี่ไผ่กันหน่อยพี่ไผ่อยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อยู่กับผม2คนเนี่ยนะครับช่วยกันแจกของถุงยังชีพณวันนี้คุณผู้ชมครับการเยียวยาพี่น้องในส่วนของพื้นที่ในสงขลาไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่หรือทุกอำเภอยังคงต้องดำเนินการต่อไปและแน่นอนหลังจากนี้จะมีมาตรการจากทางรัฐบาลออกมามูลนิธิเนชั่นวันนี้ยังมากับสสในพื้นที่ เขต3จังหวัดสงขลานะครับ พี่โกถึกฮะ คุณสมยศพลายด้วงซึ่งก็ลงพื้นที่มาแจกของผู้ประสบภัยตั้งแต่วันแรกเดี๋ยวมีโอกาสพูดคุยกับพี่สมยศนะ พี่สมยศฮะวันนี้โอ้โหพี่สมยศลงมาพื้นที่ตั้งแต่วันแรก
ครับ
วันนี้เห็นบอกลงพื้นที่4จุด
ครับ
มาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยอันนี้เป็นจุดที่ 2 ประชาชนเยอะมากเลยพี่
จุดที่ 2 ครับ ก็ให้เป็นห่วงพี่น้องประชาชน แล้วก็ ผมก็แจกอยู่ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันนี้ได้2จุดผมแจกถุงยังชีพตอนนี้ประมาณวันนี้ 2,000 กว่าชุดที่แจกมาแล้วประมาณ10,000 กว่าชุดแล้วครับ
เห็นบอกว่าเอารถ10รถตักรถขุดดินเอามาช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนจนรถพังเหรอครับพี่โกถึก
ใช่ รถพังรถตักพังรถ6 ล้อพัง แล้วรถ10 ล้อก็พังด้วย รถตักก็โดนจมน้ำไป1 คันครับ
ในส่วนของเขต3เราที่ลงพื้นที่มาตั้งแต่วันแรกพี่โกถึกฮะสถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างในพื้นที่
หนักครับหนักหนักมากหนักกว่าทุกปีครับ
หลังจากนี้ในส่วนของชาวบ้านเองในการเยียวยามันจะมีมาตรการอะไรหลังจากนี้ให้ชาวบ้าน
ให้พี่น้องประชาชนไปลงทะเบียนที่เทศบาลหรืออบต.ที่หน่วยราชการรับ ลงเยียวยาให้พี่น้องไปลงชื่อแล้วก็แจ้งบ้านเลขที่ทางรัฐบาลจะให้ครอบครัวละ 9,000 ก่อนเบื้องต้น
แต่ส่วนของพี่ถึกนี่แจกพี่น้องในทุกวันอยู่แล้ว
ได้ทุกวันครับแจกอีก3 วัน ยังแจกอยู่ตลอดครับร่วมกับเนชั่น
พี่ๆปตสก็ส่งทั้งของส่งทั้งเงินมาเพื่อว่าให้เราได้ซื้อ แล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยอะค่ะขอบคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนขอบคุณเนชั่นขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมฮะไม่ได้คุยกับพี่ไผ่เมื่อแจกถุงยังชีพเดี๋ยวคุยกับพี่ไผ่กันหน่อยมูลนิธิเนชั่นคือมากันตั้งแต่วันแรกเราสองคนตอนนี้ ยังอยู่ในพื้นที่นะครับพี่ไผ่เราลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันแรกหนักจริงที่เราลงมา
ใช่
วันนี้เป็นขั้นตอนของการเยียวยาเมื่อกี้แจกไป500ชุดพี่ไผ่เป็นไงบ้าง
ก็คือเรามาแจกตรงนี้คือจะเห็นว่าโอ้ชาวบ้านเยอะเยอะมากแล้วคือทุกคนรอถุงยางชีพนะคือถุงยางชีพตอนนี้คือมีค่ามีความหมายทุกอย่างเพราะว่าบ้านเรือนของชาวบ้านตรงนี้จากที่เราเข้ามาตั้งแต่ต้นซอยอ่ะชั้นหนึ่งเสียหายหมดเลยของกินของใช้ไม่มีแล้วก็ที่ถูกขอเยอะมากวันนี้คือนมผงซึ่งที่เตรียมมามันไม่พอค่ะมันกลายเป็นว่านมของเด็กเล็กอ่ะขาดอ่ะไม่พอเพราะว่าเนี่ยเราเจอเขามาขอตามเรามาเลยนะว่ามีนมผงอีกไหมมีนมผงอีกไหมซึ่งมันหมดอันนี้ก็เดี๋ยวเป็นเราต้องไปหามาเพิ่มอ่ะ ต้องไปหามาเพิ่มในล็อตต่อไปซึ่งวันนี้เราเตรียมมาลงตรงนี้เฉพาะจุดนี้500ถุงซึ่งไม่เพียงพอคือเราอ่ะทำหลายพันถุงแต่ว่าเรากระจายลงในแต่ละจุดในแต่ละจุดนะคะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วมะรืนเนี่ยมันจะมีตามมาอีกเป็นหลักพันๆถุงเราก็จะกระจายต่อไปค่ะทีนี้ก็อยากจะบอกต่อกับคนที่ดูผ่านทางช่องเนชั่นทีวีอยู่ตอนนี้คือทางเราเองเนี่ยคือรับบริจาคอยู่แล้วในนามมูลนิธิเนชั่นนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการจะนำของเนี่ยมาช่วยผู้ประสบภัยที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ภาคใต้เนี่ยหลายจังหวัดเลยนะคะที่น้ำท่วมเนี่ยก็ยังสามารถเอาของมาหลบมาตรงนี้ก่อนไหมยังสามารถเอาของมาสมทบกับเราได้ที่ตึกซึ่งอันนี้สิ่งที่ต้องการก็จะมีนมผง นมเด็กเล็กอะค่ะนมของเด็กเล็กเนี่ยวัยกำลังโตอ่ะ แล้วก็จะมีแพมเพิร์สผู้ใหญ่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดนะคะพวกยาเวชภัณฑ์ต่างๆยังเป็นของที่ยังต้องการอยู่เพราะฉะนั้นใครต้องการจะช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้เนี่ยเนชั่นยังรับอยู่ที่ตึกมาได้เลยนะคะติดตามข่าวผ่านทางหน้าจอแล้วก็เรารับบริจาคด้วยนะคะผ่านบัญชีมูลนิธินะคะก็ของที่มาบริจาคเข้ามาผ่านทางเนชั่นก็จะมาถึงมือเนี่ยพี่น้องที่ประสบภัยแบบนี้เพราะว่าเราลงพื้นที่มาแจกให้ถึงมือจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยเราแจกกันหลายนาทีนะก็ยังมีในส่วนของถุงยังชีพที่วันนี้เอามาเยอะจริงๆจะไปแจกหลายพื้นที่หลังจากนี้เนี่ยนะครับวันนี้ได้มีการอัปเดตกับพี่โกถึกเนี่ยนะฮะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่อ๋อได้รับถุงยังชีพของเนชั่นไปด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตพูดคุยด้วยหน่อยฮะคุณแม่ฮะคุณแม่อยู่ในพื้นที่คอหงนี้เลยเป็นยังไงบ้างสถานการณ์วันแรก
น้ำท่วมหมดเลยลูกมีแต่มาม่าในค่ายก็เอาไปแจก ก็ให้มาม่าแม่ก็เดินไปเอามาม่าในค่ายมา แก๊สก็ไม่มีแล้วลูก มีแก๊สไม่มีแล้วก็พอน้ำลดหน่อยแม่จะเอาไอ้นั้นนะเอาไฟแช็กอะจุดในถังแก๊สนั่น ในเตาแก๊สนั่น ก็มาติดมาม่าห่อหนึ่งแบ่งกัน5 คนลูกดูแต่ห่อนึงแบ่งกันน้ำก็ไม่มี เอาน้ำฝนรองน้ำฝนมาทีละขันเอามากินคนละนิดลูก นี่ขอบใจมากที่ลูกมาช่วยเนี่ยเอาแบ่งได้กินกันตังก็ไม่มี
ยังไงก็สู้ๆนะแม่นะมูลนิธิเนชั่นที่มาโดยพี่ไผ่อันนี้พี่ไผ่ผู้บริหารเนี่ยลงพื้นที่มาเองเลยนะครับก็ลงพื้นที่มาช่วยพี่น้องประชาชนมากันหลายวันแล้วหลายพื้นที่เดี๋ยวไปอีกหลายจุด ยังไงก็ส่งกำลังใจให้แม่แล้วก็พื้นที่ชุมชนในคอหงส์ด้วย
คนมีความสุขนะลูกนะครอบครัวลูกนะให้เจริญนะลูกนะมีลูกก็เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเสียง บางส่วนของคนที่อาศัยในชุมชนคอหงส์นะครับก็จะเห็นว่ามีหลายครัวเรือนที่อยู่ในนี้เมื่อกี้มีการอัปเดตกับสสในพื้นที่พี่โกถึกเนี่ยอยู่กันเป็นหมื่นๆ ครอบครัวเป็นหมื่นๆคนนะครับในชุมชนนี้ก็ยังต้องการความช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนคุณผู้ชมเนชั่นทีวีเรายืนยันว่าจะช่วยเหลือทุกสถานการณ์ ด้วยความเป็นทีวีสื่อเพื่อสังคมต่อไปนะครับนี่น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายมูลนิธิเนชั่นรวมไปถึงพี่โกถึกจะลงพื้นที่ไปอีกหลายจุดเหมือนกันนะครับขอส่งกลับไปที่สถานีก่อนฮะ